ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้เนาะค่ะ แอดจะลงรัฐบาลไทยเนาะค่ะ พี่น้องรัฐบาลไทย อ่าหลายมือหลายเว้นมาแล้วเนาะเฮาบ่ได้ลงไปเบิง คำเตือนกันก่อนเนาะค่ะแอดจะ ลงสองแนวทางเด่นบนล่างงวดที่แล้วชนกันที่เลขหนึ่งมาที่หกหนึ่งเนาะค่ะ ไปเบิงคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะไปเบิงคำเตือน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ พี่น้อง แนวทางกะมีเข่ามีหลุดเนาะค่ะ พี่น้องเนาะนะคะ มีเข่ามีหลุด นะคะ มีเข่า กะมีหลุดพี่น้องเอ่ยนะคะ แอดจะเปลี่ยนใบ เนื่องจากว่าสูตรนี้ อ่า มันสีบ่สวยแล้วนะคะ อีกสูตรหนึ่งยังบ่หลุดเลยที่คู่กันเนาะค่ะ ชนกันแล้วมาเนาะค่ะ อ่างวดก้อนหนานั้นได้เจ็ดกับสี่ก็ติดอยู่ที่สี่บนสองกับเก้าก็ติดอยู่ที่เก้าลางห้ากับสองก็เข้าอยู่ที่สองหนึ่งลางหนึ่งกับแปดเข้าที่สี่หนึ่งบนหนึ่งกับแปดเข้าที่สองแปดลางสี่กับหนึ่งเข้าเก้าสี่ลางห้ากับสองเข้าหกสองบนหกกับสามเข้าหกห้าบนสี่กับหนึ่งลุดอ่อยจ่อยว่ามีจักบองเลยเนาะค่ะสามกับศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ สาม สอง ศูนย์กับเจ็ดงวดที่ออกสอง สอง หนึ่งกับจ้อยเนาะค่ะงวดอ่า ที่ออกนะคะ แปด สี่ สามนะคะ หนึ่ง หก หนึ่งเนาะค่ะ หกหนึ่ง เข้าที่เลขหนึ่งดิงวดที่แล้ว ที่นี่เราจะเปลี่ยนใบเนื่องจากว่า ใบมันบอแกมนะคะไม่สวยเลย ไม่สวยเลยเราก็เลยเปลี่ยนใบมาใส่ใบนี้นะคะงวดที่แล้วของหนึ่งแปดด้วยนี่ค่ะเราก็เลยจะแต้มเด่นบนล่าง มาเทิงแปดมาเทิงหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องนะคะ มาเทิงแปดมาเทิงหนึ่ง งวดนี้สิได้ตัวใดไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะ เด่นบนล่าง แต่แอดบอกก่อนว่า แอดจะเปลี่ยนใบนี้ออกมันบ่งามบัดนี้ <laughs> เนาะค่ะพี่น้องมันหมึกมันซึมใส่กันเนาะค่ะ อ่า เทิงมันสิเต็มน้ำนั่นล่ะแต่แอดจะลงไว้ว่าเปลี่ยนใบเต็มแผ่นใบเต็มเนาะค่ะ หลักพันบวกกันหนึ่งครั้งหลักร้อยหลักสิบล่างแล้วก็เลขหน้าครั้งที่หนึ่งที่หลักสิบสามครั้งได้เท่าไหร่ตั้งบวกเจ็ดเนาะ เก้าบวกกันหนึ่งครั้งได้เก้า เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด เจ็ดบวกหกได้สิบสามยกสามมาสองสามเป็นหก หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกเจ็ดได้เลขสิบหกเอาได้เลขหกเนาะค่ะ งวดนี้ได้ เก้ากับหก นี่ค่ะพี่น้องสูตรนี้แต่แอดยืนยันว่าจะเอาใบนี้ออกนะคะ จะเปลี่ยนใบเนาะค่ะจะเปลี่ยนเป็นใบนี้เด้อค่ะพี่น้องนะคะ ใบนี้แอดจะเอาออกรอบหน้าจะไ่เห็นใบนี้มาอธิบายเพราะว่าแอดจะเขียนว่า แทนใบเต็ม เนาะค่ะแทนใบเต็มใบนี้จะขออนุญาตเอาออกเลยเพราะว่าแอดเบิ่งแล้ววิธีทำมันถูกต้องแล้วนะคะ ค่าคงที่บวกบวกมา แล้วก็ นะคะ บวกมา แล้วก็บวกตั้งแล้วก็บวกเจ็ดคงที่ขออนุญาตเอาออกเลยนะคะเพราะว่าหมึกซึมโพดโพ่เนาะค่ะพี่น้องหมึกซึมโพดโพ่ลงถังเรียบร้อย เนาะค่ะเพราะว่ามันจะเฮ็ดให้เฮาสับสนงานมันเยอะใบใดถ้าลักษณะเต็มก็คือเฮาเปลี่ยนออกนะคะ ไปดูสูตรที่สองเนาะค่ะ สูตรที่สอง สูตรนี้ก็แจ่มแจ่มพี่น้อง เดินมาเงี้ยวๆกับฮอตตะลุดไปเทียเดียวนะคะ รอบนี้มาเทิงบนเทิงล่างได้ค่ะ เด่นบนล่าง สาม กับศูนย์กับสามมาศูนย์ทั้งบนทั้งล่างสี่กับเจ็ดมาสี่สองล่างหนึ่งกับสี่มาศูนย์สี่กับสามหนึ่ง ศูนย์กับสามมาศูนย์สาม เก้ากับหนึ่งมาสองหนึ่งมาที่เลขหนึ่งหกกับเก้ามาสี่หก เก้ากับสอง มาสองแปดเจ็ดกับศูนย์มาศูนย์หก หกกับเก้ามาหกสองศูนย์กับสามเกี่ยงไม้ลายเนาะค่ะบอบติด อ่าเจ็ดกับศูนย์มาศูนย์ศูนย์ศูนย์กับสามมาศูนย์สี่สี่สามสองเนาะค่ะศูนย์กับสามอีกสองสองหนึ่งสามแปดงวดที่แล้วได้หนึ่งกับสี่ผลออกที่ แปดสี่สาม หกหนึ่งนี่แหละความแจ่มของสูตรนี้พี่น้องนะคะ ความแจ่มของสูตรนี้ งามพี่น้องเดินจังสี่เลยเนาะค่ะ มาเทิงหนึ่ง มาเทิงสี่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ถ้าสูตรนี้เดินอ่ะเดินมาเงี้ยวๆสูตร สูตรนี้เนาะแมนค่ะสูตรนี้จะเป็นสูตรน้องของเลขเด่นมาแน่เนาะค่ะเด่นมาแน่งวดที่แล้วเฮาบ่ได้ลงมันหลุดนะคะ เข่าพี่น้องเนาะค่ะเข่า อ่าเดี๋ยวแอดจะไปค้นมาลงต่อนะคะงวดที่แล้วเพราะว่ามันหลุดงวดหนึ่งแล้วแอดก็เลยพักเนาะค่ะงวดที่แล้วบ่ได้ลงแต่ผันเดินเนาะงวดนี้มันหลุดงวดที่ออกสองสองหนึ่งนะคะสองสองหนึ่ง หลุดเฉยเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ เสียดายเสียดาย มากอดกันออกเลยค่ะงวดที่แล้วนะคะ เด่นมาแน่เดี๋ยวแอดจะไปค้นออกมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ นี่คือวิธีทำของเขาเนาะค่ะ เฮาก็คัดเน้นแล้วละวิธีทำเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดไปเบิ่งใบที่เฮาย้ายมาก่อน งวดที่แล้วได้หนึ่งกับสี่ มาทั้งหนึ่งแล้วก็สี่พี่น้อง เข้าผ่านนะคะ งวดนี้ได้หนึ่งกับสี่อีกเฮาไปเบิ่งวิธีทำนำกันว่าแอดลอกออกถือบ่เพราะว่าจะเปลี่ยนใบมันขี้ลายแห้งพี่น้อง หลักร้อยบวกกันสองครั้ง หลักสิบล่างสองครั้ง บวกสามตั้งแล้วก็บวกสามถูกเนาะค่ะ หลักร้อยหลักหน่วยบน แล้วก็มาหลักสิบล่างถูกต้องค่ะ แอดขออนุญาตเอาออกเลยนะคะ เพราะว่าต้องเคลียร์ออกจากโต๊ะกระสันแอดจะลงงานเนาะค่ะ มานั่งเปิดอยู่ผู้เดียวนี่นะคะ ลงถังเรียบร้อยนะคะงวดนี้ แปดบวกกันสองครั้งแปดสองสิบหก หกบวกสามได้เก้า ได้เก้ายกเก้ามาหกบวกกันสองครั้งหกสองสิบสอง สองบวกเก้าได้สิบเอ็ด เอ็ดคือหนึ่งตั้งหนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่ได้เลขสี่เนาะค่ะพี่น้องได้เลขสี่ ที่นี่นะคะที่ผ่านมามันก็มีชนโอ้แอดเก็บงานไว้ผลเนาะบ่ได้เอาตัวชนให้เบิ่งเนาะค่ะ งวดนี้นะคะได้จังสี่งวดที่แล้วชนกันอยู่ที่เลขหนึ่ง งวดนี้บ่ชนพี่น้องนะคะงวดนี้ไม่ชน เด่นบนล่างงวดที่แล้วชนกันอยู่ที่เลขหนึ่งสูตรนี้มาทั้งบนทั้งล่างสูตรนี้เข้าหลักร้อย กับอ่าหนึ่งมาเนาะค่ะตัวชนนะคะ งวดนี้บ่ชนเลยพี่น้องนะคะ งวดนี้บ่ชนเอาพี่น้องเลือกเอาว่า จะเอาไปใส่จังใดเนาะค่ะงวดวันที่ สิบหกธันวาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ